ก็สวัสดีทุกท่านครับผมตอนเย็นๆ วันนี้ว่างๆ มาทำของเล่นชิ้นใหม่ นั่นคือตัวนี้ เขาเอื้อนอย่างก็ตุ้มกระโดดตี แบบมีเสียง กับแบบมีสัญญาณไฟ ทำเล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรทำก็ทำเล่นๆไป อุปกรณ์ก็จะมี ทุ่น อันที่สอง อะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> หาเอานะครับมีอะไรเอาอันนั้นอันนี้ผมมีอยู่ มันก็คือ ขอสับของตะขอหน้าต่างครับมันมีอันนี้ก็เอาอันนี้ครับ อัน กาวร้อน ทุ่นไฟกระดิ่ง แล้วก็ ตัวทวงครับเป็นลูกปืน นะ วิธีการก็คือ มีทุ่นแล้วก็เอาสายนี้ออกครับเอาสายนี้ออกเนาะสายยางตึ๊ด เสร็จแล้วนี่ก็ เอา มาหมุนเข้ากับ ไอ้ขอสับหน้าต่างครับหมุนให้มันแน่นๆหมุนตีดตีดเสร็จแล้วก็หยอดกาว อันนี้ทำง่ายๆนะครับไม่ต้อง มีอุปกรณ์อะไรเอาอันนั้น หยอดกาวนิดหน่อย หยอดกาวเสร็จแล้วก็วัดระยะจะเอาทุ่นสูงขนาดไหนครับอุ้ยมาทางนี้เนาะ ก็ตัด ก็จะได้ตะขอติด อันดับต่อไปก็เป็นยัดตะกั่ว เพื่อถ่วงน้ำหนักครับ เอาตะกั่วสองลูกโอ้ตะกั่วขนาดไหนแล้ววันนี้ ต่อไปก็คือถ่วงตะกั่วครับ ผมจะใช้2 เม็ด เอาเข้าทาง เอาเข้าอย่างนี้นะครับอัดเข้าไปเลย ก็ยังอัดเข้าได้ ใช้ถ่วง อัดตะกั่ว โอ้ไม่ใช่อัดลูกปืน ลูกปืนล้อรถจักรยานนะครับ ถ้ามันซื้อใหม่ก็หาเอาตามร้านค้าร้านรถจักรยานครับสบาย เน้นประหยัดนะครับอัดเข้าไป ผมใช้2 ลูก วัสดุคือเน้นประหยัดนะครับไม่ได้มีอะไรหรูหรา หาเอาเลย ของผมมีลูกปืนพวกนี้ผมใช้ตัวทวง ทวงยังก็ ทวง กบกระโดด นี่เราก็เสร็จแล้วเราก็ยัดลงไป ดูระยะ ให้มันพอดี ให้มันเสาโผล่ขึ้นมาประมาณนี้ นี่โอเคครับ นี่แล้วแต่ความชอบเนาะ โผล่มากโผล่น้อย หลังจากนั้นเราก็อัดกาว กาวร้อนเราเนี่ยนะครับ ธรรมดา เรียบร้อย ข้างบนเรียบร้อย มีตะกั่วเรียบร้อย ต่อไปก็กระดิ่ง กระดิ่ง กระดิ่งแล้วก็วัดระยะ ตัดเอาเลยครับ ก็เอาให้ชิดๆหน่อย ของผมชอบชิดๆ นี่ วัดระยะประมาณนี้ครับ แล้วก็หยอดกาว สำคัญคือตัวหยอดกาวนะครับ ระมัดระวัง ต้องทำแบบนี้นะ เขย่าด้วย เพราะไม่งั้นกาวมันจะไหลลงมาติดอันลูกกระพวนครับ รอนิดนึงให้มันแห้ง เสร็จแล้วตุ้มกระโดด <laughs> ตัวนี้ต้องไปตัดออกครับ ตัดออกให้มันเป็นแบบนี้ เพราะว่าตัดยิ่งสั้นยิ่งดีครับ เพราะว่าเวลาปลากระตุกเนี่ยมันจะฟ่งออกนะ เสร็จแล้วในตุ้ม เรียบร้อย ถ้าจะใส่ไฟก็เอาไฟเนี่ยมาจิ้มใส่ตูดครับ ก็โอเค เรียบร้อย ก็จะเป็นแบบนี้ ตุ้มแบบกระดิ่งกลางวัน ตุ้มแบบไฟครับกลางคืน โอเค ลองทำดูนะครับ เน้นประหยัด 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 โอเค